อ้ำๆนะคะทำท่าอ้ำๆในนี้มันมีเตา ของ Peppa Pig อยู่นะคะทำครัวน้องบีเวทำครัวน้องบีเวอ้ำๆด้วย น้องเบล พ่อใช่ไหมพ่อเป็นคนขับนี่พ่อเป็นโชเฟอร์ น้องเบลพ่อเป็นคนขับรถนะครับ บืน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  ไหนแม่อยู่ไหนลูกแม่ แม่หมูอยู่ไหนบีเวลหมามีพี่หมามีพี่อยู่ไหนล่ะ เอานอนดู โอ้โห เนี่ย จ๊ะอี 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 จ๊ะอีบีเวล